ตอนนู้นธุรกิจเนี้ยผมไม่ได้ใช้เงินลงทุนใช้ 1,990 บาทเองทำเว็บไซต์ขึ้นมา โดยที่ไม่ได้สต็อกของไม่ได้จ้างคนไม่มีหน้าร้าน ปัจจุบันเนี่ยเรามียอดขายสร้างต่อปีได้เกิน 200 ล้านบาทต่อปีครับสถิติวิจัยออกมาชัดเจนมากว่าเมื่อเสียงไม่ดีหรือฟังไม่รู้เรื่องเนี่ยคนจะ drop off จากการที่เสียงไม่ดีมากกว่าภาพไม่ดีด้วยซ้ำนะครับ ผมโจไตรเทพนะครับ เป็น CEO และ Founder บริษัท ProPlugin ครับ บริษัท ProPlugin เราทำธุรกิจอยู่ในอุตสาหกรรมดนตรีแล้วก็บันเทิงนะครับ ก็ก่อตั้งมาแล้ว 18 ปีด้วยกันครับ ธุรกิจนี้เริ่มต้น 1 จากความชอบ 2 ก็มาจาก อุปสรรคในชีวิตในตอนนั้นก็คือครอบครัวด้วยความที่ครอบครัวติดหนี้อยู่ แล้วก็ใกล้จะล้มละลายแล้ว มันก็เลยเป็นปณิธานว่าผมก็ต้องสร้างธุรกิจขึ้นมาเพื่อล้างหนี้ให้ครอบครัวให้ได้ ก็เลยเลือกทำธุรกิจที่ตัวเองสนใจก็คือด้านดนตรี แล้วก็ด้านเทคโนโลยีครับ ตอนนู้นธุรกิจเนี้ยผมไม่ได้ใช้เงินลงทุนใช้ 1,990 บาทเองทำเว็บไซต์ขึ้นมา โดยที่ไม่ได้สต็อกของไม่ได้จ้างคน ไม่มีหน้าร้าน ปัจจุบันเนี่ยเรามียอดขายสร้างต่อปีได้เกิน 200 ล้านบาทต่อปีครับ ด้วยสินค้าและบริการที่หลากหลาย จากตอนแรกเราอาจจะมีสินค้าไม่ถึง 10 ชิ้น ปัจจุบันเรามีสินค้าทั้งหมดเนี่ยรวมแล้วเนี่ยเกิน 4,000 SKU นะครับ แล้วก็มีบริการที่หลากหลายที่เรียกได้ว่าเป็น One Stop Solution จริงๆครับ เรียกได้ว่ามันเป็นจุดแข็งของ ProPlugin ตั้งแต่ Day 1 เลยนะฮะ ไม่ว่าเราทำอะไรก็ตามเนี่ยเราก็จะคำนึงถึงลูกค้าก็คือ customer first สิ่งที่ลูกค้าต้องการในการทำงานชิ้นนั้นๆ ให้มันออกมาสำเร็จเนี่ยมันจะต้องมีอุปกรณ์ประเภทไหนบ้าง เราก็จะเติมให้ครบทุกประเภท และเราก็จะมี selection ให้ลูกค้าด้วย ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ต่างๆ เพราะในแต่ละประเภทแต่ละแบรนด์มันก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นนอกเหนือจาก multi category แล้วเราก็ทำเป็น multi brand และอีกอย่างหนึ่งที่เราทำก็คือเราเน้นในเรื่องของ multi channel ด้วย เรามีช่องทางการขายที่หลากหลายครับ เพราะฉะนั้นเราจะเน้นในเรื่องของความเป็น one stop solution ครบวงจรจริงๆ ห้องนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นห้องเราจำลองห้องบันทึกเสียงมานะฮะถ้าต้องการที่จะลองไมค์สำหรับบันทึกเสียงจริงในสตูดิโอเนี่ยเรามีไมโครโฟนหลากหลายประเภทเลยนะฮะมีอยู่อย่างน้อยในห้องนี้ประมาณ 9 ตัวแล้ว ก็เรียกได้ว่าเราสามารถเลือกไมโครโฟนที่เหมาะสมที่สุดกับการใช้งาน และที่สำคัญก็คือเลือกไมโครโฟนที่เหมาะสมที่สุดกับเสียงของเราเข้าไปได้เลยนะฮะ เหมาะกับคนจำนวนมากเลยนะฮะ คนที่เป็น game caster หรือสตรีมเมอร์ทั้งหลาย คนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ และต้องการชุดสำหรับ live streaming เพื่อให้ลูกค้ากด F ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็น solution ที่ครบเลยทั้งภาพและเสียงนะฮะ เราสามารถที่จะกด switcher นะฮะ เพื่อเลือกกล้องได้เลย บางทีเราต้องการซูมที่ตัวสินค้า เราก็กดปุ่มนี้ปุ่มเดียว เราก็สามารถเปลี่ยนกล้องที่จับได้เลยนะ มี Ecosystem ที่เราเรียกว่า Amplify Ecosystem นะครับ หลักๆ แล้วจะมีอยู่ 3 แกนด้วยกันครับ แกนแรกก็คือการศึกษานะฮะ education ซึ่งเราเรียกว่า ProPlugin School นะครับ unit นี้เนี่ยทำหน้าที่คอยให้ความรู้คนที่ต้องการทำงานประกอบอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการทำดนตรีนะฮะไม่ว่าทำเพลงเป็น DJ หรือแม้กระทั่งเล่นดนตรีต่างๆนะครับ แล้วก็รวมไปถึงคนที่ต้องการเป็น Content Creator เราก็มีหลักสูตรเป็นออนไลน์นะครับ ให้ทุกคนสามารถที่จะเข้าไปเรียนเพื่อเพิ่มพูนความรู้นะฮะ แล้วก็สามารถทำให้ประกอบอาชีพด้านนี้ได้อย่างจริงจังนะครับ แล้วก็อีกบริการหนึ่งของเรานะฮะก็จะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์ แล้วก็การบริการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์ต่างๆนะครับ อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับภาพและเสียง ซึ่งอันนี้ก็เรียกได้ว่าเรามีหลากหลายช่องทาง ก็มีตั้งแต่หน้าร้าน flagship มีช่องทางออนไลน์ มีช่องทาง distribution ที่ขายส่งให้กับ dealer แล้วก็มีทีมที่รับออกแบบวางระบบติดตั้งที่เรียกว่า ProPlugin Integration ครับ ส่วนอีก service หนึ่งของเราก็คือตัว ProPlugin Party นะครับทำหน้าที่คอยหารายได้ให้กับลูกค้าของเรานะครับ ลูกค้าของเราที่เป็นนักดนตรีที่เป็น DJ ที่เป็นศิลปิน หรือคนที่ทำเกี่ยวกับระบบจอ LED ระบบไฟ Lighting นะฮะแล้วก็ระบบเสียงในงานในเรื่องของการจัดงานปาร์ตี้ครับหรือจัดงานอีเวนต์เนี่ยเราก็จะคอยช่วยหางานเหล่านี้ แล้วส่งต่อให้กับลูกค้าของเราในแต่ละด้าน โดยเราทำหน้าที่เป็นศูนย์รวมครับ ก็จะมีเรียกได้ว่ามีทุกๆอย่างที่ครบครันสำหรับการจัดปาร์ตี้แล้วก็อีเวนต์ ผมว่ามันสำคัญมากเลยนะฮะ อย่างทำไมภาพและเสียงคืออะไร ภาพและเสียงมันก็คือการสื่อสารไปอย่างกลุ่มเป้าหมาย ถ้าเกิดเราไม่สามารถสื่อสารไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยกตัวอย่างครับ สมมติเรามีการสื่อสารออกไป ภาพก็ไม่น่าดู เสียงก็ฟังไม่รู้เรื่อง มันคงไม่สามารถที่จะสื่อสารไปอย่างกลุ่มเป้าหมายหรือลูกค้าของเราได้ดีแน่นอน ถ้าเสียงไม่ดีเนี่ยลูกค้าก็จะออกไปในเวลารวดเร็วเลย สิ่งที่คนส่วนใหญ่มักจะพลาดนะครับ ในแง่ของการสื่อสารออนไลน์เนี่ย คนมักจะไปให้ความสำคัญกับเรื่องภาพเยอะ มันมีสถิติวิจัยออกมาชัดเจนมากว่า เมื่อเสียงไม่ดีหรือฟังไม่รู้เรื่องเนี่ย คนจะ drop off จากการที่เสียงไม่ดีมากกว่าภาพไม่ดีด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้คำพูดของเราในการสื่อสารเนี่ย เราจะต้องคำนึงถึงคุณภาพของเสียงที่เมื่อคนปลายทางได้ฟังแล้วเขาเป็นยังไงบ้าง ซึ่งแน่นอนว่าถ้าต้นทางไม่ดี เราไม่สามารถที่จะทำให้ปลายทางมันดีได้แน่นอน เราจึงต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของต้นทางซอสที่ดีตั้งแต่แรก และอุปกรณ์ที่ดีก็จะสามารถถ่ายทอดสิ่งเหล่านั้นได้ และอุปกรณ์ในปัจจุบันนะครับ มันมีความหลากหลายมาก แล้วมันก็มีความต้องการใช้งานในแต่ละประเภทที่แตกต่างกัน มันคือเป็นเหตุผลว่าทำไม ProPlugin จึงจะทำหน้าที่ตรงนี้ครับ เข้ามาเป็นเพื่อนคู่คิดในการแนะนำสิ่งที่ดีที่สุดที่เหมาะสมกับการใช้งานในแต่ละประเภทได้ดีที่สุด เพื่อให้แน่ใจว่าลูกค้าของเราที่เป็นภาคธุรกิจเนี่ยก็จะสามารถนำสิ่งเหล่านี้เนี่ยไปก่อให้เกิดรายได้ หรือก่อให้เกิดผลประโยชน์ทางธุรกิจที่เขาลงทุนไปแล้วอย่างดีที่สุดได้ครับ ก็เรียกได้ว่า ProPlugin Integration เนี่ยออกแบบมาสำหรับคนที่ เป็นเจ้าของธุรกิจนะฮะหรือภาคธุรกิจเลยไม่ว่าจะเป็น SME หรือองค์กรขนาดใหญ่ก็ตาม แล้วมีความต้องการใช้ในเรื่องของระบบภาพและเสียง ทั้งในแง่ของการทำคอนเทนต์ทำการตลาดภายใน หรือใช้ในเรื่องของการทำประชุมนะฮะห้องประชุมต่างๆ แล้วก็รวมไปถึงสำหรับที่ธุรกิจที่ใช้เป็นในการประกอบอาชีพเลย ในการประกอบอาชีพ เช่นนะฮะสมมติทำร้านอาหาร หรือว่าทำในเรื่องของร้านค้าขายปลีก และต้องการระบบเสียงเพื่อไปสนับสนุนการขายเหล่านี้เนี่ยเราก็มี solution ที่ครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นทั้งภาพและเสียงนะครับ ส่วนในแง่ของห้องประชุมหรือห้องไลฟ์เนี่ยครับก็ในปัจจุบันการทำงานออนไลน์หรือมันเป็นไฮบริดเนี่ยมันเป็นทั้งออฟไลน์และออนไลน์อยู่แล้ว เราก็จะมีทีมที่รับออกแบบวางระบบนะครับในเรื่องของห้องประชุม เราสามารถออกแบบห้องให้มีการประชุมออนไลน์นะครับที่มีทั้งภาพและเสียงให้ได้เสียงที่ดี ภาพที่ดีในเรื่องของการเป็นระดับมืออาชีพได้เลย แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มคนที่ทำงานในเรื่องของเป็น Content Creator ทำ Live Streaming เราก็มี solution ด้านนี้โดยเฉพาะเลย เพราะฉะนั้นคนที่ทำ Live Streaming ไม่ว่าจะเป็นการทำคอนเทนต์หรือการขายออนไลน์เป็น Live Commerce ก็ตามเนี่ยเราก็จะมี solution ทั้งภาพและเสียงมาช่วยให้ลูกค้าของเราที่เป็นภาคธุรกิจด้านนี้เนี่ยช่วยให้เขาประกอบอาชีพด้านนี้ได้อย่างสมบูรณ์มากขึ้นครับสำหรับผู้ประกอบการในการเริ่มต้นทำ solution เหล่านี้ครับเราสามารถเริ่มต้นแบบที่ไม่ต้องใช้ budget เยอะได้ แล้วเราเริ่มต้นทำอย่างนั้นเสร็จปุ๊บแล้วเมื่อทำไปเสร็จแล้วมี requirement เพิ่มเติม แล้วต้องการจะค่อยๆ อัปเกรดระบบไปก็สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นเราก็มี solution เรียกได้ว่าตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงระดับ professional เลย ก็มีรูปแบบที่เราสามารถค่อยๆ พัฒนาระบบขึ้นไปได้เรื่อยๆครับสำหรับลูกค้าหรือว่าคนที่ต้องการคำปรึกษานะฮะสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับในทุกช่องทางของ ProPlugin นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Line @ นะครับก็เป็น ProPlugin มาเลย หรือจะติดต่อมาที่เพจ Facebook ของ ProPlugin Integration ตรงก็ได้นะฮะก็ถ้าเกิดต้องการติดต่อทีมที่รับออกแบบวางระบบติดตั้งแบบครบวงจรเนี่ยต้องการคำปรึกษาเรื่องวันนี้ก็สามารถติดต่อมาที่เพจ Integration ได้เลยครับ